สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาดูอเมริกันบูลลี่นะฮะท้องแก่แล้วนะฮะตัวนี้อเมริกันบูลลี่เพศเมียนะครับ ตอนนี้ตั้งท้องอยู่นะครับ ตั้งท้องอยู่ได้ประมาณ ตอนนี้ท้องแก่แล้วนะฮะตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณหกสิบ หกสิบวันนะฮะน่าจะอีกหนึ่งถึงสองวันก็น่าจะคลอดนะดู ท้องใหญ่มากนะครับเนี่ย น้องหมานะฮะ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเลี้ยงนะฮะน้องหมาจะมี อายุครรภ์ประมาณ หกสิบถึงสิบ หกสิบสามวันนะครับ หกสิบถึงหกสิบสามวันนับจากวัน ผสมนะครับนับจากวันผสม จะผสมได้ก็คือน้องหมาจะต้อง เป็นฮิตนะฮะ ฮิตมาแล้วก็ผสม ก็คือผสมเสร็จแล้วก็นับวันหลังจากวันผสมนั่นแหละครับนับไปอีกหกสิบถึงหกสิบสามวันกาวันแล้วแต่ตัวนะฮะแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้คือท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนะครับ อเมริกันบูลลี่ พาเขาออกมา เดินเล่นพักผ่อนคลายเครียดเบาๆนะ จะพาทำ กิจกรรมแรงๆก็งดก่อนนะครับช่วงนี้งดเล่นกับเพื่อนนะฮะ เพราะว่าใกล้จะคลอดแล้วตอนนี้ต้องให้เดินเล่นคนเดียวดูท้องลากดินเลยนะแบบ ใหญ่มากดูท้องใหญ่มาก ไม่รู้ว่ามีเป็นร้อยหรือเปล่าในท้องนะฮะ ร้อยตัว จะบ้าเลยไม่ใช่หนูนานะ นี่นะฮะ อเมริกัน Exotic Bully นะครับใช่ ไซส์ก็จะประมาณนี้แหละครับคือขาโก่งๆนิดๆนะฮะ หูตัดหูนี่ขาโก่งนิดๆเองเกลชื่อเองเจลเองเจลนะเนี่ย ดูใกล้คลอดแล้ว ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ MaUdom Channel นะฮะนี่น้องเองเกลนะฮะเดี๋ยวคลอดแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะนี่น้องเองเกล ตัวข้างหลังนั้นก็เป็น มะเงาะนะฮะ ก็น่าจะท้องเหมือนกันนะฮะนี่ดูท้อง เริ่มออกท้องอยู่แหละ เองเกล <laughs> โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ช่องMaUdom Channel ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตความน่ารักน่ารักของน้องหมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ